16เลยติลูก
หนู 18แล้วหนูเฒ่าแล้วที่สันพ่อ
อย่าบอกว่าจะของเถ่าลูกมันสั่มมาหอดพอไปเด้ ขันอุ้งยิง18เถ่าพอสิไปอยุใส่ซะนะ เออ
อยู่น้ำกันเนี่ยล่ะกองกันอยู่นี่ล่ะพ่อ
เขาจะบอกเขาจะว่าเขาเถ่าลูกมันซ้ำใจมันซ้ำมันสะเทือนไปหอดบุลังคนเอาฟ้าใสเพลงอะไรลูก
ทางฝันบ่ทันเคิง
ทางฝันบ่ท่านเคิงอ่ะมา
เนี่ยคือบ่บอกอบต
ฮะ
เอา
บอกเพื่อนให้ยัง
ไอ้เพิ่นต่อทางให้มันฮอด
เดี๋ยวนี้มันขาดอยู่ใส่บอกสนะ
ค่ะอยู่หนองบัวอยู่ค่ะตอนนี้
มือนี่คอยมนมาเซ็น บ้านเนี้ยคือเฮือรัดเขามามองนี่แม่น้องน้องน้องนักค่ำนี่ มันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่บ่ ไก่อยู่ดอกแต่ว่าหลุมแห้งเอาทางฝันนะยันมาแต่น้องฟ้าใสแล้วครับอุ๋งอิงนะครับ
ยางรถผมแตกกระเซ็นนี่แหละ
ฮะ
ยางรถผมแตก
เออนั่นละบอกไปมาที่นี่หมอนอิงเจ้า
ค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้าน
เดือดร้อน
เส้นทางระหว่างหนองนาคำรถอาจารย์มอดยางระเบิดเพราะเส้นทางนี้ หลุมบ่อเยอะ รถ เออ เมียงชุ่ม ขันเข่าคู่กันแล้วโอ้ยมันนี่อย่างในประเทศนี้ อ่ะไอ้ฟ้าใสนะครับลูกหลานพี่น้องชาวหนองบัวลำพู
น้องฟ้าใสลำเพลินโชว์สวัสดีค่ะ
ลูกสาวชาวนาห่างบ้านมาไกลแดนนาดอน ถิ่นคนปอนปอนจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยหัวใจมายืนจับไม่ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่งให้หันให้สู้อย่าล้มความหวังสิขออีหยังให้อดทนไว้ คิดฮอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดพอคำเว้าแล้วมีแหงใจ สิอดทนไป ให้ฮอดปลายฝันบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟน ทั่วทิน ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาว่อยายก็บอกเป็นอย่างเห็นแฟนๆนี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเทิงโลกความในลาก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิงลูกหลานมาขอส้นเพิงบ่ทันฮอดเทิงเด้อเส้นทางฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตไปกลองแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือจนน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาว่อยายก็บอกเป็นอย่างเห็นเป็นแฟนนั่งอยู่นาน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเทิงลบความเลยลา ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิงลูกหลานมาขอส้นเพิงบ่ทันฮอดเทิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ
ลูกอีสานบ้านเฮาสิไปเหตุงานอยู่ทั้งเหนือทั้งไกลทั้งไกลทั้งไกล สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมบ้านลืมสองอย่าลืมพ่อลืมแม่ และอย่าลืมวัฒนธรรมรากเหง้าของเฮานั่นก็คือ
อีสาน หมอลำค่ะ
โอ้ยตบมุกให้ได้เปียงลูก
พ่ออย่าถามหลาแนวสิหลาแฮงเป็นคนสมองบ่มีอยู
เอา
่
จะได้ยังวางสั่นลูก
หลาเป็นคนสมองน้อย
โอ้ยพอเป็นแต่เล็ดผลแต่ประเทศไม่เอา เอาเขาจะเปิดไฟเห็นอย่างอุ้งอิง
จ้ะ
เขาจะเปิดไฟเห็นอย่าง
เอาก็ยังว่าเจ็บป่วยอุบัติเหตุยังว่าพ่อ
บ่แมนเขาจะเปิดเพราะว่าอยู่ทั้งพี่เด้อแจกไอศครีมฟรีแล้วว่ะ นี่อยู่หน้ารถฉุกเฉินนี่ไหม
อ๋อ
กับ
ชายเอ่ยคนที่เคยหักมันประพันแปรก่อนเคยหักพักดีดังดวงแด คำสัญญาบทความหมายอายบอกแค่ทิมคนที่หักแท้แล้วไปแค่คนอื่นกล้ำกลืนฝืนใจทำเข้มแข็งเหมือนจะแกร่งแต่ข้างในไม่อาจฝืนคำว่าแค่อายเอาไปให้คนอื่นภาพความหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกคืนคำเราเคยชื่นสุขสันต์ร่วมกันผ่านมา คือกับกลางหัวใจของน้องหักแน่คำสัญญา เขาผู้นั้นสำคัญต่อใจ ไอ้นั่งบัดนี้ก็ดีหล่นคักหลาย หักอายเบิดใจแต่สิ่งที่ได้แค่คำอำลาอายบอกแค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอมบุญพลา บ่พร้อมน้องจึงต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เจ็บยังสิซ้ำคนหักหักองค์เหตุดีนั่งงกงกบ่เหลือค่าความดีจักอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอคำว่าผิดหวังน้ำตาย้อยย้ำยางสิลืมความหลังความเดิมจังใด คนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อนี่บ่น้อคนที่มันบ่ใช่บ่มีใดหนสองคนจังน้องได้แค่อกหักว่าสมัครพี่ชายหลายหล่นเป็นคนแข็งทำใจให้เก่งหัวใจของจริงมันเบิดแล้วบอนผัวลืมคนนั้นตัวภาพจำหอยขีดเส้นใต้วงเล็บอายเป็นของเขาแล้วสิหักปานใดสิแค่สำใดสิบ่แอวคงสิบ่แม่นแนวที่น้องสิมา ฟูมฟายให้คน สา ว่าจะสัญญาเคยเบาลืมสายสัญญาเคยเบาไปหาเขาหลายๆโลดพี่น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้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 ไปดีอายอย่าห้องนางเจ็บกะสร้างเปิดทางให้พี่ กวนจะสร้างหลีกทางให้พี่จากกันโดยดีสักทีอายจบกันโดยดีสาเด้ออาย ขอบคุณค่ะ